สวัสดีจ้า คุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งไทยและฝั่ง สปป.ลาวของเฮาเนาะ มื้อนี้หล้ากะสิมาสอนเรื่องการเช็ดตาหลังจากผ่าตัดตาไป โดยเฉพาะคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดตาไปในช่วงแรก มีความจำเป็นหลายที่จะต้องได้รับการเช็ดตาที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าเบิ่งแยงบ่ดีอาจสิให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาได้ เช่น ตาอักเสบไปจนฮอดตาติดเชื้อได้จ้า เพื่อบ่เป็นการให้เสียเวลา ไปเบิ่งขั้นตอนการเช็ดตากันเลยจ้าว่าเช็ดแบบใด เฮ็ดแบบใด ให้สะอาด ปลอดภัย และป้องกันการติดเชื้อที่หน่วยตาของเฮา ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า หล้ากะสิพามาเบิ่งอุปกรณ์สำหรับการเช็ดตาจ้า ว่ามีหยังแน่เนาะ อันแรกกะสิเป็นน้ำเกลือปราศจากเชื้อ อันที่สองกะสิเป็นไม้พันสำลีปราศจากเชื้อจ้า ขั้นตอนต่อไปหล้ากะสิพามาเบิ่งการเช็ดตากันเลยเนาะ โดยขั้นตอนแรก จัดท่าให้เพิ่นอยู่ในท่านั่งที่สบาย ศีรษะพิงพนักเก้าอี้ แหงนหน้าขึ้นเบิ่งข้างเทิง หรือท่านอนหงายจ้า ขั้นตอนต่อมาก็มาแกะฝางุ้มตาเพิ่นออกเนาะ ค่อยๆ แกะเด้อ ระหว่างที่แกะไปนะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดแฮงเพิ่นสิเจ็บ หลังจากแกะฝาครอบตาออกทั้งสองตาแล้วเนาะ เฮาก็เอาฝาครอบตานี่ไปเฮ็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย โดยการล้างน้ำสบู่แล้วก็เช็ดให้แห้ง ไปกันเลยจ้า นำผ้าไปซุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆ มาเช็ดใบหน้าให้เพิ่น ค่อยๆ เช็ด เริ่มเช็ดจากหัวคิ้วขึ้นไป ไปจนฮอดไหล่ผม และก็โหนกแก้มทั้งสองข้างของเพิ่น ตาหม่องเพิ่นที่ผ่าตัดให้เว้นไว้ป้องกันน้ำเข้าตา พร้อมกับสังเกตตาของเพิ่น ถ้าหากว่ามีตาแดง หม่องตาขาวหรือเยื่อบุตาเกิดจากเส้นเลือดฝอยแตกขณะเฮ็ดการผ่าตัดจ้า บ่ต้องกังวลใจเนาะ อาการพวกนี้สิค่อยๆ ดีขึ้น ประมาณ 1-2 สัปดาห์จ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะ ก่อนเช็ดตาให้เพิ่น เฮาจะต้องล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง ขั้นตอนต่อไป ใช้กรรไกรตัดซองไม้พันสำลีออก หลังจากหั้นให้หยิบหม่องก้านไม้พันสำลีออกมา อย่าไปจับหม่องสำลีเด็ดขาด เพราะว่าเป็นหม่องที่สะอาดจ้า หลังจากหั้นเทน้ำเกลือลงพอหมาดๆ ไม้พันสำลีก้านหนึ่งต่อการเช็ดหม่องหนึ่ง โดยเฮ็ดแบบนี้จ้า ไม้แรก เช็ดเปลือกตาล่างก่อนเนาะ ให้คนไข้เหลียวขึ้นเบิ่งข้างเทิง ดึงเปลือกตาล่างลง เช็ดจากหัวตาไปหางตา ไม้ที่สอง เช็ดเปลือกตาเทิง โดยให้คนไข้เหลียวเบิ่งปลายเท้าเจ้าของ ดึงเปลือกตาเทิงเพิ่นขึ้น เช็ดจากหัวตาไปหางตา ไม้ที่สาม เช็ดหัวตา หมุนออกมาทางสันดัง ขณะที่เช็ด ให้เพิ่นเหลียวเบิ่งหางตา ไม้ที่สี่ เช็ดเปลือกตาล่าง วนออกมาทางขอบตา เช็ดจากหัวตาไปหางตา ไม้ที่ห้า เช็ดเปลือกตาเทิง วนออกขอบตา เช็ดจากหัวตาไปหางตา หลังจากเฮาเช็ดตาสะอาดสะอ้านแล้วเนาะ ให้หยอดยาตามแพทย์สั่ง ถ้าหากว่ามียาหยอดตาหลายชนิด ให้หยอดห่างกัน 5 นาที และถ้าหากว่ามียาป้ายตาที่เป็นขี้ผึ้ง ให้ป้ายตาเป็นลำดับสุดท้าย เป็นจั่งใดแน่จ้า หลังจากได้รับชมการเช็ดตาที่ถูกต้องไปแล้ว บ่ยากแม่นบ่ ในการเช็ดทำความสะอาดตาเองเวลากลับไปอยู่เฮือน แต่อย่าลืมเด็ดขาด ให้เช็ดจากหัวตาไปหางตา บ่ควรเช็ดย้อนไปย้อนมา สิเฮ็ดให้หน่วยตาติดเชื้อจ้า หากต้องการเช็ดตาซ้ำ ให้ใช้ไม้พันสำลีก้านใหม่ หลังจากแกะฝาครอบตาออกแล้ว ให้เอาไปทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ และก็เช็ดให้แห้งทุกมื้อ การเช็ดตาในระยะหลังผ่าตัดมีความสำคัญและจำเป็นมาก ถ้าหากว่าเฮาปฏิบัติบ่ถูกต้องและบ่เคร่งในคำแนะนำ สิเฮ็ดให้เกิดตาบอดตาเสียตลอดชีวิตจ้า และก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หล้านำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป หากมีข้อสงสัย ต้องการสอบถาม ปรึกษาปัญหาด้านสายตา หรือต้องการนัดหมาย สามารถติดต่อ Chaksusathan อุดร เบอร์โทรศัพท์ 042-155-020 หรือช่องทางการติดต่อสื่อสารที่โชว์อยู่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า สวัสดีจ้า